พี่น้อง ฝนโพดโพเลย กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคน ตอนนี้ก็เที่ยงบ่ายพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาจากฉีดวัคซีนมาเฮิงเติบเลยล่ะ จนง่วงนอนจนนอน หลับตื่นหนึ่งพี่น้องเอ้ย คัดแขนพี่น้อง แล้วก็ง่วงนอน คันอาการก็อยากซึมๆแต่เมื่อวานนี้พี่น้องอยากเป็นไข้เป็นหนาวจะเป็นไง เจ็บเส้นเจ็บเอ็นเจ็บหัว ฝนน่ะเรียล้อพี่น้องเอ้ยสงสารชาวนาเด้ โพดโพ พี่น้องเอ้ยซักยากับเข็มซองก็คือสิโอเคอยู่เนาะ ถ้าเป็นคือเข็มตะบิดนะพี่น้องโอ้ยเฮาจนสิหายสิฮ้องพี่น้องเอ้ยคันบ่คาอดนะหาย อ้าฝนนะคะพี่น้อง อืม ตกแต่หึงๆเลยนะพี่น้องเอ้ย ก็เห็นอย่างเดียวนี่
โอเค เอา ไอ้ชม
ใส่งัวเด้
งัวไล่ของเฮีย
เอางัวไผซั่นน่ะ
โอ้เขา
ได้ในนาเฮาน่ะ
ฮะ
ในนาเฮาน่ะ วาย อืมตกอะลิอะลอเนาะตกหั้นนะ พิลึกพะโล้พี่น้องเอ้ย ป้า
เรื่องเกิดก็
แต่แต่สงสารชาวนาเนาะ ก็ดีบุญตั้งแต่เฮาแล้วเฮาวิทย์พี่น้องเอ้ยคันซั่นละโอ้ยตายแล้ว โอ้
ไปกินเขาได้
ตกตั้งแต่มื้อ
เฮ้ย
ตกแต่เมื่อวานมื้อซืนสอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโพดโพว่าฝน
กูนเขาเจ้า เที่ยวด้วยเนาะ ไปฝากเขาเจ้าไป
ดีแต่ฉีดวัคซีนขึ้นมาวิทย์พี่น้องตอนฉีดวัคซีนน่ะยืนเรียนแถว คนก็แยะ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  เรียนแถวเป็นยาวเป็นแถบเลย แต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ส่งน่ะย่างลงมาสิมัดเขาเฮ้ยแม่นบ่
เออ
อากูย
คือได้ฝนฟ้าอากาศ ห้ามไม่ได้
โอ้มีแต่เฮากับเฮาบัดนี้ อืม คนรีรอพี่น้องเอ้ยจนน้ำไหลคลองน้ำก็จนล้นปุย โอ้ยรถอีเฒ่าเขาก็บ่จูงเขาห่มให้จักดีเนาะ
ผมง่วงก็
อืม ง่วงก็หนาวพู้น มันเข้าโรงเรียนแหละง่วงก็ได้
ได้ดอกไม้นั่นน่ะ
นะ
ได้ดอกไม้นั่น
ดอกหยัง อืม
อย่างนั้นน่ะ ฝนตกก็ใส่ฝุ่นบ่น่ะ
ไส
ทำไมน่ะ
<laughs> แม่บักมน มันก็มา อัปเดตอาการฉีดวัคซีนแล้วก็ เบิ่งบรรยากาศฝนตกห่ำข้าวชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ
ตกบ่ได้อยู่เนาะ
เขาก็โอ้ย เอ้าฝนตกแล้วผัดแดดบาดนี้ท่านผู้ชม เบี้ยไม้นี่จะหลอกมึงอยู่
นะ
ลกหญ้าก็บ่ลกให้มันปลูกแล้วผัด
งานนะที่ทางว่าจะเอา ที่เสกมาใส่
หลายต้นอยู่เด้อพี่น้องเป็นตาสิได้กินหมากอยู่ โอ้ยซักวัคซีนเขาเจ้าบ่ให้ตากแดดตากฝน <laughs> เอาไปตากแดดออกตากฝน พอดีแข่งเปียกได้พี่น้องเอ้ย เรียรอ หิวเข่าวระบาดนี่ บายบายพี่น้องเอ้ย โอ้ ตกแล้วผัดแดด จะแม่นสะอาดโอ้ย ยามดำเพราะว่าได้จูบน้ำใส่ให้หน้า ฟองหาผลก็บ่มี ผัดยามเกี่ยวเพราะมาเฮ็ดเส้นชาวนาแนวนี้ ตายแล้ว อาการคนนอนหากะลุกพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ หัวหยึงหัวหยองเบิด อืมผลน่ะนะพี่น้องเอ้ย ทงนั่นนะบ่ได้ซ้อพี่น้องผู้ใดพูน ผู้ใดผู้พี่น้องสองคนนะ หมัดเสย อืม อืม ผู้ทงนาก็เกี่ยวหรือหมัดเนาะนะเนาะ สามคนนะพี่น้องผู้เดียวผู้อยู่ต้นขามผู้ เกี่ยว บื้ย เห็ดขักอะไรเนาะ ผลพี่น้องนอนหากระลูกตะถูกตะโป แต่พังเบิ่งอาการหลายๆชั่วโมงเบิ่งพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็ผ่านไป ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงถ้ามันสิเป็นนะมันชั่วโมงสองชั่วโมงก็เห็นเลยพี่น้อง หวังว่าคือสิบ่เจ็บแห้งคือเข็มหนึ่งเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็เม่นมาอยู่ว่า เข็มสองน่ะบ่แห้งปานใดว่าซั่น ปวดอยู่พี่น้องปวดคัดๆแขนแล้วก็ อยากนอน ก็ปวดหัวหน่อยจักหน่อย หักบ่แห้งเท่าหวังหั่น นอนบ่พอชั่วโมงตาบวมโอ้ย ยาเห็ดเส้นคักจะแม่นสาดโอ้ พักรักไม่เสื่อมคลาย อืมพี่น้อง บรรยากาศ อยู่ที่เที่ยงนาคอยสู้ผู้บ่าวเฒ่าเฮาพี่น้อง โอ้ยมันสิพาเจ้าของฮักมื้อใดเนาะ ทีมงานกะกะขึ้นมานั่งเซยเนาะเป็นสาว <laughs> ป่ะพี่น้องย่างขึ้นไป รีวิวหนทางเปื้อนเปื้อนไปซักยามาสั่งพี่น้อง สิขึ้นไปย่างไปกินเพอกันพี่น้อง พอได้แท็กนะกินข้าวแล้วเลยกินกับแกงปลา เฮ็ดยังมน ฮะ เฮ็ดยัง เหี่ยวจะส่งบ่เดี๋ยวนี้เหรอ มมน เหี่ยวจะจงบ่ ป้าบังแน่น้ำนี่มาเล่นนะนี่ น้ำแต่แกงนะหนทางนี่ เออ อ๋อถึงทู หนทาง คนก็ลงย่างสนั่นขี่รถจักรมาฉีดวัคซีนก็ได้ คายแล้วเนาะข่าวมันพ้นบ่ห้ำ บ่ จักให้ เออ ดีแล้วเทียน เอื้อยวิทย์แหละ อืมปลูกยังก่อนนะ
เกี่ยวฝนตกหันว่าวิ
เออ
แดดโหฝนตกห้อง
ปลูกพกบัว เออ เฮ็ดยังมอน เออเอื้อยทินกับเมื่อปะซ้ำบ่ได้เข้าโรงเรียนมื้อนี้ เออย่างกับพี่น้อง กัดแขน กัดแขนแล้วก็ ปวดหัวแล้วก็อยากนอนพี่น้องสุดนี่ปวดปวดกระต้นกระโตแห้งปานใด นี่ได้นอนอันนี้แหละพี่น้องบอล น้องชายบ่าวไก่เพิ่นเห็นพีตอนเจ็ดอำเหล่าหั่นเด้ เห็นพีอันไก่ไม่พายไม่ผักคอขาด นี่แหละเนี่ย ซึ่งกับ หน้าโนนบ่าวบอย ใกล้ๆเฮือนเพิ่น พี อันนี้คือเรื่องจริงพี่น้องเพราะว่าตะกี้ก็มีเนาะ เฒ่าแม่เพิ่นก็เห็นอยู่ ตะกี้อยู่ได้บ่อนนั้นเฮือนเขาเจ้าปลุกอยู่หั่นแหละต้องเฮาถ่ายคลิปตะกี้นี่นะ มันอยู่ในหันแหละบัดนี้มันย้ายขึ้นมาพี่ ฮ่า ฮ่า อีหยังเนาะนะ คือเพิง อืมเพิ่นปกเขาบ่เฮาบ่หุ่มเนาะ เพิง น้องสละ บ่ได้ย่างมาเบิ่งกันบ่เนาะ มันเปื้อนพี่น้องก็เลยบ่ขี่รถ ย่างเอาซะเลย โอ้ทึมๆอยู่ พ้นกัน ห่วยจักหน่อยก็เลยย่างพี่น้อง ตะกี้นี่คือจากจาก เบิ่งเบิ่งแหวนโนนสูงก่อน แหวนโนนสูงก่อนพี่น้องยังสิไปกินเพอจักหน่อยเนาะ มีใครบ้างอ่ะ ใครอ่ะ รถหลายคันจังเลย ก็มามาเจอเอ้าว่ากับสาวเห็นยังสู
สบายดีป่า
สมัครนาง
เอ้า
ลุง
เฮ็ด
กลัวจะอย่างไปกินเพอ
หวาน อ่าคือกัน
เนี่ยนอนตื่น
แล้วเจ้ากำลังสิหวานมัน
แม่น
อืม
แต่ว่าเห็นบ่เป็นเหรอวะ
เอาไปบ่เป็น
เชื่อว่าเราเห็นบ่เป็นเลยเหรอวะ
กะทิกับน้ำตาล
สมัครนาง
อาทิตย์ก็ต้องตาท่านอารมณ์
บ่มึงซักมึงบ่ได้เป็นอะไรบ่
มึนสิบ่มึนจะได้
กูน่ะอยากนอนกับปวดขาดแขนแล้วกับปวดหัว
นั่นแหละเออจะ โทษ
มึงยังบ่ได้เมื่อเลยบ่
อ๋อ
<laughs>
ปะหาปะหามันมากะไม่เฮ็ดหวาน
กูนอนเรียบร้อยหากนอนบ่หลับดอกพ้นอริรอ
แม่
แม่น
โพด
มือสิแห้งเข้ามา
มัน
มื้อเอิ้น
อ่า
แห้งแล้วมื้อนี้นะ
กูว่ามันแห้งแล้วจ้อยมื้อนี้นะยังสิว่ามื้ออื่นอีกอยู่
มันแห้งแล้วมื้อนะ
ว่า
อืม
โอ้ยาดี
มันไผเฮ้ย
เออพุทธอยู่ป่าฮะ
โตนะ
ไปทางกันเนี่ยแล้วก็พาชาจอ
มื้อนี้
กับกับหัวหน้าแม่น
แม่
มันเทียนหรือมันอันอีเพิ่ม
มันอีเหิม
มันอีเพิ่มว้ายแซ่บได้มันอีเพิ่มเฮ้ย
เออ
บ่
นั่นแหละ
อืม คุณตะข่อยนะบ่
ป้า
แม่นอยู่ได้เคาะนี่แหละ
เออแม่นมองเดียวหั่นแหละ
ป้าบ่ฮู้บ่เคยกินว่าซั่น
บ่เคยกิน
อืม
แล้วให้แจหวานให้ยา
โอ้ยมันกินสม
เอ๊ะที่บอกขอสอง
อีน่ามึงก็มากินสม
โอ้ยยังเราเข้าสองหมาเลย
อืม เขาให้กินสมให้พักผ่อน
อืม
แล้วจอยมันขอก่อนทั้งวันแต่เราอ่ะถ้าจอย
แม่น
มันเจ็บแค้นเบิดเหมือนว่า
เบิ่มสักซ้ำเบิ่งเกี่ยวข้าวเจ้า อืม
อันเข็มตัวนั้นมึงก็ซักเบื้องซ้ายเบื้องขวา
มึงสะอยู่มาเบิ้ลเขาเบิ้ลครัว
คือครั้งแรก
บานในเบื้องขวา
แม่เบิ่ง
แม่
โอ
นี่แบบนี้
้กูนานเบื้องซ้ายเบื้องสอง
อ้าวบ่
อืม แบบเฮาเฮ็ดหยังมาจังถนัดเด้
ก็สิ ก็สิได้เกี่ยวข้าวได้บ่แล้วฝนตกแล้ว
เป็นหยังสิบ่ได้เกี่ยว
ย่างเราจะจอยตอนนี้นะเอาน้ำทิ้งเสร็จเลย
อ้าวพ่อหนุ่มๆนี่แหละ
ฮะ
ทีมงานบ่าวบอย
กดติดตามช่องบอลลูนนะ
อ่ะ
บ่าวลุง
ว่าง
โดย
โดยลุงน่ะตรอเรือหรือรอ
อ๋อ
เราเรียกปะลุง
เอาน้ำมันออกก่อนเลยนะใส่น้ำไหม
อ๋อ
เออนั่นแหละ
โดย
ก็นับอยู่เนาะ
ไปพี่น้องสิไป
พอแล้วพอแล้ว
ฮอดห่านเพอแล้วเจ้าหน่อยมาฮอดจักเถื่อได้นี่ เพิ่นน่ะทีมงาน สาวๆหนุ่มๆ กินตำหมี่ได้ป่าลุงมาซะ <laughs> เลือแต่ถาด
ไก่ก็จะเพิ่ม
ไผเป็นคนตำ
เจ็บ
โธ่ตายแหละพี่น้องเอ้ยมื้อน่ะกินตำปลาหมึกกะสีมือบ่าวโมมื้อนี้มาบ่ทันพี่น้องตำมาม่าสีมือบ่าวแมน
แล้วพี่น้อง
อืมคือได้ยินว่าสิมัดข้าวมัดแล้ว ขึ้นเบิดเลย เออ
สามหายอย่างนี้
แพงนะ
เออคายุ ไปไปหานเพอก่อนบาดนี่ใครจะไปกินเพอนำไปเด้อ
ป้าคือยังน้ำรัง
อืม ไปเด้อไปเด้อ แดดออกแล้วบาดนี่ท่านผู้ชมจ้า โอ้ยจะมาคัดแขนท่าบาดนี่ฮะ จีน่า มันคนนั่งเต็มอยู่บ่ ตกละพะแดดเนาะโอ้ย ห้ำจักไห้ ว้าว เกิดมันดากทางดิน เออ คายุสีหาไห้ อันมื้อนี้นะ เออ โอ้มืดครึ้มอยู่ เกือบมันดากจำขี้ดินอู้ โพดโพบักโมบักแตงแม่ค้าอยู่บ่ว่า แม่ค้าว่าในปิดห่านเบิดมือพ้นลิ้นเนาะพี่น้อง อู้ตกใจเบิดตะกี้นี่ เกือบมันดากจำ ฮ่าย
ตกใจอะไร
โอ้ยเกือบมันดากจำพี่น้องเอ้ย ฮ่ายย่างขึ้นมาแต่เที่ยงพอได้นี่ ว่านนี่แม่ค้าอัน
เครื่องบินเธอไปไหน
ฮะ
เครื่องบินเธอไปไหน
เครื่องบินจอดไว้ เพราะว่ามันลื่น
คนลงวะ
แมน
ก็เลยบอกมาซะ
แมน ลูกแม่ค่ะพี่น้องเมตาเพมหัวล้านมาคืออยู่หันน่ะอื้ออื้ออื้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ โอ้ย นั่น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 จากมาน้ำเลยนั่น เศร้า เศร้าโลด
ฮ่าฮ่าบ่ ของว่ามาเด้อมาเด้อมาสิมานั่นแหละ
มีแต่เส้นเฟอกับมันนั่นนะบอ
ล่อน
อืมเอาเฟออะไรเฮ้ย
เขาเปี
ไม่ฉันไม่ใช่แตกข้าวเปียก พอกันคลิปหน้าพี่น้องกินเพอกันบาทนี่บริกินนะท่านผู้ชมเบิ่งนะพี่น้องเด้อ พาถึงเธอยังเคี้ยวอยู่เฮ้ย
อืม
โพด
ว้าว
พ้นนาลีรอ ต้นน้ำบ่ได้ห้ามบ่เฮ้ย
วาย จะไปเอ็นตำใหม่เถอะนะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกๆคำติชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อช่องเจสายแดกสบายดี